พาที่สนามศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาฟุตบอล 2 นะครับภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ มาชมการแข่งขัน Thai Women's League 2 รอบคัดเลือกของฤดูกาล 2024 นะครับคู่ที่ 2 ประจำวันนี้ครับ เป็นการพบระหว่างอาม่าแอนด์มาสุขทวีวัฒนานะครับพบกับทางด้านโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ มาดูรายชื่อของอาม่าแอนด์มาสุขทวีวัฒนาครับวันนี้มีกติยาอุปคาครับเป็นผู้รักษาประตูผู้เล่นมีปนัดดาแววแสงครับ ยาดาวดีสนน้อยขวัญจิราบุรีภักดีครับทางฝั่งโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มียาดาเซ็งย่องครับเป็นผู้รักษาประตูผู้เล่นมีนรัตพรรักจันทร์นะครับอิราวดีมาคริส เกมแรกเป็นอาม่าแอนด์มาสุขนะครับเป็นเคลียร์บอลบุกก่อนบุกจากขวาไปซ้ายครับ เกมนี้ทีมไหนเก็บชัยชนะได้นี่โอกาสที่จะ ได้ qualify ไปเล่นในฤดูกาลปกติของศึกไทยลีก2มีสูงเลยครับ มุทการ เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษ แล้วได้มงลูกนี้ เอ้าเจ้าสาวบอลเคลียร์ไม่ได้ครับโอ้โห เกือบได้ตามซ้ำแล้วครับ ฟรีคิกของมุทการที่เปิดเข้าไปรู้ในกรอบเขตโทษนี่ เป็นอิราวดีครับ ขึ้นมงได้แล้วบอลมันค่อยๆย้อยชนเสาครับ โสจิรัตน์ แตะ กักเข้าในแล้วอิราวดียิงลูกนี้ต้นคานครับโอ้โหยังไม่ได้ครับซ้ำอีกทีหนึ่งยังติดเซฟอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับโอ้โห เอาจนได้ครับโอ้ หนนี้เป็นซ้ายของ โรงเรียนนงหมื่นศรีครับ ขึ้นนำแล้วครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ นี่ก็ต้องบอกว่า ตีโซนเกมรับของ
โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข 10
อาไม่มาสุขอยู่นาน หนแรกครับจังหวะยิงของ อิราวดีมาคริสชนค้านนะครับ
นวลอนงค์หมื่นศรี
ยังมาเข้าทางของทางด้าน ปริดาครับ แต่ต้องรอหนสามเลยครับ จังหวะสองด้วยซ้ายของนนรงค์ ที่หนนี้นี่ได้แต่เหลียวมองครับเซฟด้วยตาอย่างเดียวเลย บริการ คนนี้ขอลองซัดที่ขวาลูกนี้โอ้ ยังไม่ได้ครับ กันติยานี่ ปัดพ้นต่อไปได้ครับ นึกว่า ดูจังหวะยิงไกลของมนการก่อนหน้านี้ครับ ซัดด้วยขวาแล้ว บอลนี่กำลังจะเสียบเสาอีกแล้วครับเนี่ยโอ้โหกัตยากีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ขึ้นนำอาม่ามาสุขคุยวัฒนาอยู่ 1-0 นะครับ ครึ่งหลังโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชเป็นฝ่ายเก็บบอลบุกก่อนนะครับสกอร์นำอยู่ 1-0 นะครับ มาดูว่าครึ่งหลัง อาม่ามาสุขจะ ปรับแก้แท็กติกของตัวเองไงบ้างนะครับหรือเปล่านะครับมาดูเตะมุมของ อาม่ามาสุขครับ ระดับเปิดไป เคลียร์ไม่ดีเอ้าโอ้โหแล้วเข้าไปเลยครับแม่ สกัดพลาดแล้วโอ้โหยาดาก็ไปไม่ทันครับ กลายเป็นโอนโกจังหวะนี้ เป็นบอลปลิ้นเสียบเสาได้เข้าไปเลยครับ เตะมุมของปนัดดานะครับเปิดไป แล้วนี่ครับพยายามจะเคลียร์แล้วโอ้โหไปโดนหัวเข่าครับ แทนที่จะมาอีกทางหนึ่งแล้ว จังหวะจะขึ้นมงยาดาก็เสียจังหวะด้วยครับ สุวัชชาพยายามจะบุกสกัดแล้วก็นี่ครับยาดาพยายามผวาไปปัดแล้วมันไม่ทันครับ เนี่ยครับ กว่าจะเห็นบอลนี่บอลมันพุ่งเข้าประตูไปแล้วครับ 1-0 ครับ ทุ่มไปที่อิราวดี ยิงด้วยซ้ายเอ้าแล้วรับไม่อยู่แล้วปลิ้นเข้าประตูไปเลยครับโอ้โห จังหวะซัดด้วยซ้ายของอิราวดีมาคริสครับ กัตยา โอ้ผิดหวังเลยครับ โอ้โห
ดีมาคริ
ดูจังหวะนี่ พลิกเข้าหากบไปโทษแล้วเจ้าตัวเหวี่ยงด้วยซ้ายเลยครับ ดูวิถีบอล โอ้โหไป ตั้งมือรับบอลพลาดครับโอ้รับบอลปลิ้นเข้าไปตัวเองครับ บอลไม่ได้หนีมือเจ้าตัวมากนะครับ คือเห็นวิถีลูกบอลที่อิราวดียิงแล้วนี่ครับ ไปรับบอลพลาดเองครับ จังหวะจะแหวกดีไหม จังหวะ ของวริดา ได้ฟาวครับ
สโมสรโรงเรียน
มาดูฟรีคิกลูกนี้ของโรงเรียนนครศรีธรรมราชครับปริชาติปริยาและซัดนี่สายลูกนี้ เฉียวเสาไปนิดเดียวครับ แล้วก็ ทดลักครบแล้วนะครับ4 นาที โอ้โหลูกศิลป์เป่าด้วยหมดเวลาไปเลยครับ ดูจังหวะก่อนที่จะหมดเวลาฟรีคิกของ
หมดเวลาการแข่งขัน
ปริชาติทองรองครับ
สโมสรอาม่าแอนด์มาสุขทวีวัฒนา
เฉียวเสาไปนิดเดียวครับ
เอฟซี 1
แล้วก็จบเกมครับเป็นทางฝั่ง
สโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช
โรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชนะครับเฉือนเอาชนะ อาม่ามาสุขทวีวัฒนาไป 2-1 ครับในสู่การบรรยายวันนี้ครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับพบกันหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ